สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้เป็นวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นมื้อดีเป็น มื้อสันวันดีก็เลยสิเลี้ยงเจ้าที่จ้าก็เลยก็มาเบิ่งกันเด้อจ้าว่ามีหยังแหน่ มาดูเลยจ้า นี่เด้อจ้าที่เตรียมไว้มีไก่หนึ่งตัว มีเหล้า หนึ่งกลมหรือบรั่นดีก็ได้จ้าแล้วก็มีผลไม้จ้ามีกล้วยมีส้มมีแอปเปิ้ล แล้วก็ธูปสิบหกดอกเนาะจ้าเนาะ ก็รอเก้าโมงเช้าแล้วก็ สิ ไหว้เจ้าที่เนาะจ้าเดี๋ยวมาไหว้นำกันเนาะจ้าเนาะเพื่อเป็นศิริมงคลกับชีวิต ก็เป็นการไหว้แล้วเรียบร้อยนะจ้าก็สิรอให้ธูป หมดแล้วค่อยสิมาลา เอาสิ่ง มงคล ที่อยู่นี่ ที่ถวายเพิ่นอยู่นี่แล้วก็สิเอากลับไปกินเนาะจ้าจะได้เป็นมงคลต่อชีวิต ก็ พิธีการก็มีแค่นี้เนาะจ้าเดี๋ยวไปพ้อกันอยู่โต๊ะอาหารเนาะจ้ามื้อนี้เฮ็ดหยังให้พี่น้องกิน มารอเบิ่งกันเด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้ามาจ้ามาพี่น้อง มาเบิ่งวิธีทำน้ำจิ้ม แต่กินกับ lobster เด้อจ้ามื้อนี้มื้อนี้สิมี lobster กิน lobster กับน้ำจิ้มจ้าน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็มีหนึ่งไก่พร้อมจ้ามาเบิ่งวิธีทำกันเลยจ้า ก็สิมีพริก ใส่ผงชูรสไปนิดหน่อยนะจ้าแล้วก็มีกระเทียม ตำให้เข้ากันเลยจ้า ขออนุญาตตำแป๊บหนึ่งจ้า ก็ตำกระเทียมกับพริกให้เข้ากันนะจ๊ะเนาะแล้วก็มาปรุง เครื่องปรุงก็ไม่มีหยังจ้ะมีน้ำปลา บักนาวแล้วก็ ผงชูรสนิดหน่อยจ้ะ สามอย่าง บ่ต้องแหลกหลายก็ได้จ้ะ พอได้เคี่ยวนิดนึง มาปรุงกันเลยจ้า บีบบักนาวลงไปเลยจ้า นาวสองลูกปุ๊บ บักนาวล่ำหลายดีดี ใส่ให้หมดเลยจ้าสองลูก มันจะออกรสเปรี้ยวๆเค็มๆนะจ๊ะ พอดีพอดี ว่าใส่น้ำตาลนะจ๊ะสูตรนี้ กะเอาจ้ะ โอ้ ใส่น้ำปลานิดนึงจ้ะ พอเลย นี่ก็แซ่บแล้วเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวไปจัดจานแล้วก็ไปกินกันเลยจ้า มาจ้ะทุกคน มากินน้ำกันจ้ะ อันนี้มี lobster แล้วจ้ะเนาะ lobster ตัวบักง่ายเลย นี่นะจ้ะ ก็กินทั้งสองตัวจ้ะ กินตัวเดียวพอ แล้วก็มีน้ำจิ้มจ้ะ กินมาหมดเรากินคนเดียว กินตัวเดียวก็พอ จ้งมาทาลูกสาวตัวหนึ่ง แล้วก็มีไก่จ้าที่ว่า ไหว้เจ้า ไหว้เจ้าทีไปเมื่อกี้ แล้วก็ผลไม้เดี๋ยวค่อยกินจ้าแล้วก็มีผักจ้ามีผักสลัด มีหยัง มีแตงกวา แล้วก็มีบักทั่วจ้า มาจ้ามากินกันเลย ขออนุญาต ฉีกไก่ ไก่ต้มจนเปื่อยแล้วจ้าเนาะ ดึงออกมาง่ายๆเลย ก็น้ำจิ้มจ้ะ อืม น้ำจิ้มแซ่บจิ๊ดจ้าดอีหลี ตัวใดใหญ่กว่ากัน ตัวนี้ ตัวนี้จ้ะ โอ้ หัวมันไข่เต็มเลย อืม อืม โอ้มันกุ้ง อืม ควันออกห่วยๆเลย กำลังกินปะ เขาแกะอะไรเหรอ แกะว่าเป็น เอาต้องเอากรรไกรเอา ต้องเอากรรไกรมาหนีบว่ะ ขออนุญาตไปเอากรรไกรแป๊บนึงจ้า โอ้น้ำมัน โอ้ ว้าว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  เนื้อแน่นดีดีจ้ะ อืม ครั้งแรกในชีวิตจ้ะไม่เคยกินมาก่อน มันแซ่บสมคำลำลืออยู่ บ่ได้โตใหญ่หรอกจ้ะมัน โตน้อยอยู่ถ้าพูดถึง กับไอ เห็นที่คลิปเพิ่นพักลง อันนี้น้อยกว่าแล้วจ้ะ โอ้ จ้ะ มันสุดที่น้ำจิ้มเลยจ้ะ สุดยอดเลย อืม แบบนี้เหรอ ผักนะ กลางบัดหัวมันบ่เหมือนเลยไข่เต็มเลยจ้ะ อืม กินไก่ต่อ ให้ เห็นแล้วจะอยู่เย็นเป็นสุขเป็นมงคลกับชีวิตเนาะจ้ะเนาะ อืม ว้าวแซ่บ แทะหัวมันก่อน อืม แต่เบิ่งไข่มัน โอ้ แซ่บ หัวมันมั้ง เห็นไหมจ้าไข่กุ้ง ไข่กุ้งคือมันกุ้งมันกุ้ง แซ่บเลยเลยนะ อืม อืม อันนี้มามาจากช่องฟิตนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวแขวสิหัก น้ำจะมาไหลแท้ โอ้ เปื้อนไปหมด ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปซัก กินขูขานิดนึงแล้วกันเนาะเพราะว่า เป็นการกินครั้งแรก โอ้ กามปูจ้ากามปู กามบักง่ายเลย อืม ไม่ได้เอาไก่เลยครับ อืม อืม เวลาเกินแล้วมั้งตาเนี่ย หลายนาทีแล้วสิบนาทีแล้ว เราจะขออนุญาตไปกินต่อจ้ะ ยังกินวัตถุใจเลย อืม หัวมันละแสบจ้ะ อืม สำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอ จบไปแค่นี้นะจ๊ะเนาะ มาพบกันในวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะจ๊ะเนาะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย